อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ต้องพึ่งประธานเป้ PSG กลับลำ ดึงคีลิยัน เอ็มบัปเป้กลับคืนทีม PSG เปลี่ยนใจดึงคีลิยัน เอ็มบัปเป้กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ หลังหันชื่อออกจากทีมในนัดเปิดซีซั่น และทำได้แค่เปิดบ้านเสมอลอริยอง ศูนย์ศูนย์ ปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันว่าคีลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่ง จะกลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ หลังโดนตัดชื่อออกจากทีมในนัดพบกับลอริยองเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา PSG แถลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาว่า และจากการพูดคุยเชิงบวกอย่างสร้างสรรค์ระหว่าง PSG และเอ็มบัปเป้ก่อนเกมกับลอริยง นักเตะได้รับการคืนสถานะให้อยู่ในชุดฝึกซ้อมทีมชุดใหญ่ช่วงเช้าวันนี้แล้ว จากการยืนยันไม่ต่อสัญญาของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสทำให้ PSG ตัดชื่อเขาออกจากการทัวร์เอเชีย และไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ รวมทั้งล่าสุดในเกมประเดิมสนามลีกเอิง ก็โดนตัดชื่อไม่อยู่ทั้งตัวจริงและตัวสำรอง นอกจากนี้ยังไม่มีชื่ออยู่ในลิสต์นักเตะบาดเจ็บด้วย อย่างไรก็ตามการไม่มีเอ็มบัปเป้อยู่ในเกมพบลอริยงทำให้ทีมของลุยส์เอริเก้ต้องเจอปัญหาอย่างมากในเกมรุก สุดท้ายทำได้แค่เปิดบ้านเสมอไป ศูนย์ศูนย์ ก่อนที่วันรุ่งขึ้นสโมสรจะแถลงดึงนักเตะคืนสู่ทีมชุดใหญ่ในที่สุด PSG ดึงอุสมันเดเบเล่เสริมทัพฟังเจ้าตัวเปิดใจ ชูเสื้ออย่างเป็นทางการแล้ว PSG เสริมทัพอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้อุสมันเดเบเล่หลังจ่ายให้บาร์ซ่า ห้าสิบจุดสี่ ล้านยูโรและเซ็นสัญญายาว ห้า ปี ปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยัน คว้าตัวอุสมันเดเบเล่ปีกความเร็วสูงดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสมาจากบาร์เซโลนาแชมป์เก่าลาลิก้าสเปนอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง ที่ผ่านมา ดาวเตะวัย ยี่สิบหก เซ็นสัญญากับ PSG เป็นเวลา ห้า ปี หรือจนถึงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบแปด ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดสี่ ล้านยูโร ตามเงื่อนไขที่เพิ่งถูกเปิดใช้เมื่อวันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาที่ผ่านมา และจะได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ลงเล่นในฤดูกาลนี้ เดมเบเล่เริ่มต้นค้าแข่งกับแรนก่อนย้ายไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันสิบหก และโยกซบบาร์ซ่าในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนลงเล่นในลาลิก้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด ทำไป ยี่สิบสี่ ประตู คว้าแชมป์ลีก สาม สมัย แชมป์โคปาเดลเรย์ สอง สมัย เดมเบเล่ซึ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัดซัดไป สี่ ประตู เปิดเผยหลังเปิดตัวกับ PSG ว่า ผมมีความสุขมากๆที่ได้มาร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมง ผมมีความกระตือรือร้นที่จะได้ลงเล่นในสีเสื้อใหม่ของผม ผมหวังว่าจะเติบโตที่นี่ต่อไป และทำให้ทุกคนที่รักสโมสรมีความภาคภูมิใจ ในช่วงซัมเมอร์นี้ PSG ได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพหลายคนทั้งมิลานเซครีเนียปากหลังทีมชาติสโลวาเกีย มาโกเซนซิโอปีกทีมชาติสเปน โมเนลอูกาเต้มิดฟิลด์อุรุกวัย อีคังอินกองกลางทีมชาติเกาหลีใต้ และลูคัสแอนองเดสแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศส ก่อนเดมเบเล่จะเป็นรายล่าสุด เอ็มบัปเป้ใกล้ยุติข่าวลือจ่อเซ็นต่อ PSG คีลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสถูกคาดการณ์ว่าจะต่อสัญญาและอยู่รับใช้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไป ในคลิปสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าเอ็มบัปเป้มีแนวโน้มที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสออกไปอีกหนึ่งปี หรือจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า หลังสโมสรยืนยันการกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศส PSG เปิดเผยว่าการเจรจากับเอ็มบัปเป้เรื่องสัญญาฉบับใหม่เป็นไปในทิศทางบวก และดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสก็กลับมาลงซ้อมในทีมชุดใหญ่กับเทรนเนอร์หลุยส์เอลิเก้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายงานข่าวจากเลกิประบุว่านาเซอร์ อาเคเลฟีประธานสโมสร PSG หารือกับเอ็มบัปเป้อีกครั้ง และดูเหมือนว่าบทสรุปจะเป็นการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกหนึ่งปี ขยายอายุสัญญาไปสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้สโมสรไม่ต้องหวั่นใจกับการเสียนักเตะแบบไม่มีค่าตัวช่วงกลางปีหน้า คีลิยันมุ่งมั่นกับ PSG คีลิยันกลับมาแล้ว อัลเคเลฟีบอกกับทีม PSG เมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ หากเอ็มบัปเป้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ PSG จริง จะถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของอัลเคเลฟี และจากนี้จะหันไปมุ่งเน้นที่การขายเนย์มาร์กองหน้าบราซิลที่ต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าเอ็มบัปเป้ถูกตัดชื่อออกจากทีม PSG ในเกมแรกลีกเอิงฤดูกาลใหม่ ที่เสมอลอริยงไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์